สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับซึ่งในสิ่งที่ผมจะนำมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณผู้ชมในคลิปนี้เป็นเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนา ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้เรามาเจาะประเด็นในเรื่องของการเพิ่มเติมนะครับเป็นการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมก็คือเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะครับก็คือการแก้ไขการเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับทีนี้กระบวนการของการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย ในตัวบทกฎหมายนะครับเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับไหนระเบียบฉบับใดในข้อไหนนะครับแล้วมีขั้นตอนกระบวนการในการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างไรเราจะมาพูดคุยใน ระเบียบกฎหมายและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับในฉบับแรกก็คือ ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเขาแก้ไขเพิ่มเติมมาจนถึงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะตอนนี้เป็น ระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับและอีกฉบับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัตินะครับเป็นหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว หกศูนย์แปดหก ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นเพื่อจัดทำบริการสาธารณะหรือกิจกรรมสาธารณะนะทีนี้เรามาดูมาโฟกัสเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับซึ่งในระเบียบการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใน ในข้อที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ในหมวดที่สี่ในหมวดที่สี่เป็นเรื่องของการแก้ไขการเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นทีนี้ในเรื่องของการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นในระเบียบเนี่ยเขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมในข้อ ยี่สิบสอง ก็คือเพื่อประโยชน์ประโยชน์ของประชาชนเนี่ย นะครับการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับการเพิ่มเติมนะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือให้คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะจัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติม พร้อมกับให้ระบุเหตุผลความจำเป็น เพื่อเสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นนะครับเริ่มต้นตั้งต้นที่คณะกรรมการสนับสนุนเนี่ย จัดทำร่างแผนที่เพิ่มเติมแผนที่เพิ่มเติมคือมันไม่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในแผนก็คือไม่ได้มีโครงการนั้นๆอยู่ในแผนพัฒนานั่นเองเป็นการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับคณะกรรมการสนับสนุนเนี่ยไปจัดทำร่างแผนพร้อมเหตุผลความจำเป็นเสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่นระเบียบใช้คำว่าและนะครับเพราะฉะนั้นต้อง มีการพิจารณาร่วมกันนะครับก็หมายความว่า เฉพาะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเดียวก็ไม่ได้ประชาคมอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่น พิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติม อ่าเพราะนั้น ทั้งสองคณะต้องร่วมกันพิจารณานะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น ที่เพิ่มเติมเนี่ยให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาด้วยอ่าต้องให้สภาเขาได้พิจารณาเห็นชอบด้วยนะครับตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมเนี่ยได้รับความเห็นชอบ จากสภาแล้วนะครับก็ให้ส่งแผนพัฒนาท้องถิ่นดังกล่าวให้ผู้บริหารหรือท่านนายกเนี่ย ประกาศใช้ผู้บริหารก็จะต้องลงนามประกาศใช้พร้อมทั้ง จะต้องปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า สามสิบ วันนับแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้ นี่คือขั้นตอนตามระเบียบนะครับอยู่ในระเบียบการจัดทำแผนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในหมวด สี่ ข้อ ยี่สิบสอง อ่ะทีนี้นะครับ ยังไม่ละเอียดนะครับว่ากระบวนการขั้นตอนอย่างไรนะครับอันนี้เป็นแนวทางกว้างกว้างๆนะครับทีนี้ กระทรวงมหาดไทยเขาก็เลยมีหนังสือซักซ้อมนะครับ เป็นหนังสือซักซ้อมที่วหกศูนย์แปดหก ลงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเพื่อจัดทำบริการสาธารณะหรือกิจกรรมสาธารณะอ่าตรงนี้นะครับได้กำหนดขั้นตอนอธิบายรายละเอียดเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ใน ข้อ สี่จุดสอง นะครับ ในข้อ สี่จุดสอง เป็นเรื่องของ การเพิ่มเติมแผนพัฒนา ท้องถิ่น นะครับอ่ะเรามาดูในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ข้อ สี่จุดสอง ขั้นตอนการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นตามหนังสือซักซ้อมนะครับ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ก็คืออ่าคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยจัดทำร่างแผนพัฒนาที่เพิ่มเติมพร้อมกับให้เสนอเหตุผลความจำเป็นนะครับให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นเสนอให้คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น อ่าทีนี้ การดำเนินการนะครับหนึ่งหลักการสำคัญในข้อนี้ก็คือโครงการพัฒนาท้องถิ่นหรือการดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะ หรือจัดทำกิจกรรมสาธารณะเนี่ยไม่มีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นไม่ปรากฏว่ามีอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนั่นเอง ก็คือเป็นโครงการที่ไม่มีนะครับท้องถิ่นเนี่ย จะ เพิ่มเติมให้มีในแผนนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็นการเพิ่มเติมนะครับก็คือไม่มีโครงการนั้นเลยนะครับ แล้วเอาเข้ามาอยู่ในแผนเนี่ยเป็นการเรียกว่าเป็นการเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในการเพิ่มเติมแผนพัฒนาเนี่ย หน่วยงานรับผิดชอบหลักหรือผู้รับผิดชอบที่อยู่ในส่วน ในสำนักในกองในฝ่ายต่างๆของท้องถิ่นจะต้องจัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่จะเพิ่มเติมตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดโดยจะต้องแสดงให้เห็นถึงเหตุผลความจำเป็นในการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะในข้อที่สองเจตนารมณ์เนี่ยนะครับเจตนารมณ์ ก็คือให้คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนเนี่ยจัดทำร่างหรือยกร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมเพื่อให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นได้ปฏิบัติ นะครับปฏิบัติตามหน้าที่ให้ยึดโยงการทำงานในเชิงพื้นที่กับประชาชนในท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นตามหลักการกระจายอำนาจให้ แก่ประชาชนในท้องถิ่น โดยมีผู้แทนประชาคมท้องถิ่นหรือประชาชนในท้องถิ่นจำนวนสามคนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำร่าง หรือยกร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมพร้อมเหตุผลความจำเป็นเสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นนะครับอ่าตรงนี้คณะกรรมการสนับสนุนก็จะมีในส่วนของภาคประชาชนเป็น ประชาคมหรือผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาร่วมในการยกร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับเป็นการมีส่วนร่วมการพัฒนาท้องถิ่นในลักษณะความสัมพันธ์อันดีต่อกันเพื่อให้เกิดความสุขในท้องถิ่น เพราะว่าการพัฒนาท้องถิ่นเป็นการใช้หลัก การเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาที่ปราศจากการเลือกปฏิบัติในมิติทางสังคมและก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมท้องถิ่นระหว่างราชการท้องถิ่นท้องถิ่นกับประชาชน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นทางสังคมในร่วม ในการร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นที่เกิดจากสิ่งที่เกิดจากสิ่งใหม่ๆนะครับ นี่คือเจตนารมณ์ก็คือให้ ภาคประชาชน ตัวแทนภาคประชาชนก็ตามเข้ามาร่วมกันยกร่าง นะครับแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมและสามก็คือเมื่อคณะกรรมการสนับสนุนเนี่ย ในการจัดทำแผนนะครับ ได้จัดประชุมเพื่อจัดทำร่างแผนที่เพิ่มเติมแล้วก็ให้เสนอผู้บริหารนะครับเสนอท่านนายกเนี่ย และให้ผู้บริหารเนี่ยกำหนดวันประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อที่จะให้คณะกรรมการเนี่ย ได้พิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมอ่านี่นี่คือในใน ขั้นตอนในข้อ สี่จุดสองจุดหนึ่ง นะครับต่อมานะครับ ข้อ สี่จุดสองจุดสอง ขั้นตอนต่อมานะครับคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นก็จะประชุมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมนะครับซึ่งคณะกรรมการสนับสนุนเนี่ยจัดทำร่าง เพิ่มเติมเอาเอาไว้แล้วนะครับ โดยผ่านการประชุม นะครับ และก็ได้ดำเนินการ ลงข้อมูลตามแบบที่กำหนดพร้อมวิเคราะห์สภาพปัญหา ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปที่มีอยู่แล้วนะครับและก็ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมเนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อกำหนดวันประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ขั้นตอนต่อมา สี่จุดสองจุดสาม คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่นพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมเห็นไหมครับก็คือคณะกรรมการพัฒนากับประชาคมเนี่ยให้ร่วมกันพิจารณา ในแนวทางการดำเนินการในวงเล็บหนึ่งนะครับ คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นประชุมร่างแผนพัฒนาที่เพิ่มเติม นะครับแล้วก็ให้ผู้บริหารกำหนด วันประชุมประชาคมท้องถิ่นโดยเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่น การประชุมประชาคมท้องถิ่นเนี่ยเป็นการประชุมประชาคม ท้องถิ่นในระดับภาพรวม นะครับเป็นภาพรวมในในระดับท้องถิ่นในระดับตำบล นะครับทั้งนี้เนี่ย ท้องถิ่น ท้องถิ่นใดนะครับจะจัดให้มีการประชุมประชาคม ในระดับหมู่บ้านหรือชุมชนหรือวิธีจัดประชุมประชาคมท้องถิ่นในรูปแบบอื่นๆก่อนที่จะมีการประชุมประชาคมในระดับภาพรวมก็ได้นะครับตามความต้องการของท้องถิ่นแต่ในขั้นตอนการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยต้องมีการประชุมประชาคมในระดับขั้นตอนสุดท้ายก็คือในระดับภาพรวมด้วยทุกครั้งนะครับในระดับอาจจะเป็นระดับตำบลระดับเมืองระดับนครระดับจังหวัดเพราะฉะนั้น ภาพรวมจะต้องมีแต่ว่าในระดับหมู่บ้านชุมชนเนี่ย ก็ท้องถิ่นจะมีหรือไม่ก็ได้นะครับนะต่อมาในวงเล็บสองการพิจารณาร่าง แผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติม เป็นการพิจารณาร่วมกันระหว่างคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่นซึ่งได้ผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนนะครับและก็คณะกรรมการพัฒนา ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบไปแล้วนะครับเป็นการประชุมประชาคมท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นหรือผู้มีส่วนได้เสียใน ท้องถิ่นเนี่ย ได้พิจารณารับทราบการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองในอนาคต ซึ่งเป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่วหนึ่ง สองสามเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะในวงเล็บสาม กรณีที่ประชาคมท้องถิ่นเนี่ยรับทราบประชาคมเนี่ยที่มาร่วมประชุมนะครับได้รับทราบแต่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มเติม แผนพัฒนาท้องถิ่นหรือต้องการใช้สิทธิ์หรือเสียงในการแสดงความคิดเห็นหรือการเสนอข้อคิดเห็นที่แสดงออกโดยสุจริตแล้วเนี่ย นะครับเขาเขาไม่เห็นชอบแต่ว่าเขาต้องการแสดงความคิดเห็นก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นหรือท่านนายกเป็นผู้วินิจฉัยหรือสั่งการนะครับซึ่งการวินิจฉัยหรือสั่งการของท่านนายกหรือผู้บริหารเนี่ยถือเป็นที่สุดของประชาคมท้องถิ่นนั้นนะครับ ต่อมาในวงเล็บสี่ ในระหว่างการประชุมประชาคมท้องถิ่นเพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นประชาชนหรือผู้มีส่วนได้เสียในท้องถิ่นจะขอเพิ่มเติมโครงการพัฒนาและแผนพัฒนาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องดำเนินการตามข้อ ยี่สิบสอง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผน ทั้งนี้จะรับข้อเสนอหรือความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้ดำเนินการพัฒนาท้องถิ่นก็สามารถกระทำได้นะครับเพื่อนำมาดำเนินการในการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไปก็หมายความว่า ถ้าเขาจะมีการนำเสนอ ปัญหาความต้องการ เพิ่มเติมเนี่ยก็ท้องถิ่นก็สามารถรับ ฟังปัญหาความต้องการตรงนั้นได้ให้ดำเนินการตาม ระเบียบตามข้อ ยี่สิบสอง นะครับเป็น ไปดำเนินการในครั้งต่อไปนะครับรับปัญหาความต้องการที่เขาเสนอขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็ เป็นข้อมูลในการไปเพิ่มเติมไปเปลี่ยนแปลงแผนในครั้งต่อไปนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนการเพิ่มเติมแผนยังยังไม่จบนะครับขั้นตอนต่อมา สองจุดสี่จุดสองจุดสี่ เมื่อคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและประชาคมท้องถิ่นพิจารณารับทราบ ร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะครับหนึ่ง เมื่อคณะกรรมการ พัฒนาท้องถิ่นและประชาคม พิจารณารับทราบร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มเติมแล้วให้คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นโดย กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย ส่งร่างแผนที่เพิ่มเติมดังกล่าวให้ผู้บริหารประกาศใช้ พร้อมทั้งปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน นับแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่น ประกาศใช้และลงเว็บไซต์หลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีด้วยนะครับ วงเล็บสองสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลก็ให้ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมเนี่ย ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณา นะครับก็คือต้องให้สภาพิจารณาเห็นชอบด้วยนะครับตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล จึงจะประกาศใช้และก็ให้พิจารณา เป็นวาระเดียวนะครับการพิจารณาพิจารณาแผนเนี่ยไม่ต้องพิจารณาสามวาระเหมือนอข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณให้พิจารณาเป็นวาระเดียวไปเลยนะครับ ต่อมานะครับในขั้นตอนที่ สี่จุดสองจุดห้า ให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้แผนพัฒนาที่เพิ่มเติมและอนุมัติแล้วและนำไปปฏิบัตินะครับวงเล็บหนึ่งก็คือ ให้ท่านนายกเนี่ยประกาศใช้แผนที่เพิ่มเติมและอนุมัติแล้ว แล้วก็นำไปปฏิบัติรวมทั้งแจ้งสภา ท้องถิ่นคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการผู้ว่าราชการจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับหลังจากอนุมัติไปแล้วนะครับทั้งนี้ให้ท้องถิ่นเนี่ยใช้แผนพัฒนาที่เพิ่มเติมหรือเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมและงบประมาณรายจ่าย เงินสะสมในช่วงของแผนนั้น รวมทั้งวางแนวทางเพื่อให้มีการปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามโครงการพัฒนาที่กำหนดในแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมนะครับสอง ท้องถิ่นเนี่ยส่งแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมแล้วให้หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องทราบ รวมถึงแจ้งให้คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นคณะกรรมการติดตามประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นสำนักกองและฝ่ายต่างๆของตนเองได้ทราบด้วยและลงเว็บไซต์หลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ สี่จุดสองจุดหก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณ ข้อ ยี่สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง โดยให้ใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมแล้วของท้องถิ่นเนี่ยเป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายนะครับ แนวทางปฏิบัติแนวทางดำเนินการนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้ระเบียบดังกล่าวในข้อ ยี่สิบสอง นะครับใช้แผนที่เพิ่มเติมเป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้สอดคล้องกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อ ยี่สิบห้า ที่กำหนดให้ท้องถิ่นใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมแล้วเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมและงบประมาณรายจ่ายเงินสะสมในช่วงของแผนนั้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมคือ หนังสือระเบียบหนังสือสั่งการหนังสือซักซ้อมที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นและก็ขั้นตอนโดยละเอียดนั่นเองนะครับ